โอ้โห ไปได้เร็วมากเลยงานโคกหนองนา3 ไร่ มาสะลูกที่2แล้วหัวหน้าจรวย ไหนฝีมือนี่สุดยอดครับหัวหน้าจรวยนี่ไม่ต้องห่วง วันนี้ก็อยู่กับน้องสายโหดกับน้องนิโม่ <laughs> หรือว่าเจ้าแคทกับฮิตาชินะครับผม กับน้องใหม่ของทีมงานครับ ได้ลงงานวันที่3แล้ว ที่ตรงนี้ หัวหน้าจรวยขุดโคกหนองนาได้4 วันแล้วครับผม มาดูความคืบหน้าหน่อยว่าไปได้เยอะขนาดไหนแล้วพี่น้อง ครับกับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube X ดัมซิ่งครับ อ่ะ วันนี้ก็เป็นการปฏิบัติการงานโคกหนองนาวันที่4ของหัวหน้าจรวย กับเจ้าสายโหดครับพี่น้อง โหนี่ถือว่าดินนี่กองมาลึนทึนทึกเลยงานนี้ นี่ครับหัวหน้าจรวยก็เป็นผู้อาสาแต่งครับส่วนเจ้าน้องนีโม่หรือว่าฮิตาชิน้องใหม่ ก็ขุดดินเวียงออกครับ โอ้โหดูดิฝีมือขนาดไหนครับจะเอาโค้งแบบไหนบอกได้ สั่งได้ตลอด โอ้ลึกนี่ก็ลึกพอสมควรครับ นี่ครับการแต่ง รูปโค้ง หรือว่านี่ดินที่เวียงออกนี่กองเยอะมากครับดินนี่ไม่ใช่น้อยเลยที่ตรงนี้ เฮ้ย เฮ้ย น่าจะได้ <laughs> พอ โอ้ย จักขึ้นอีก ไปไหน เฮ้ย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 หัวหน้าจุฬาโอ้โหโอ้โหหัวหน้าจุฬาโอ้โหโอ้โหเอาเลยนะเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วให้ลงมาด้านล่างแก้ว โอ้โห หัวหน้าจุฬา <laughs> แล้วผมจะขึ้นยังไงอะลูกแป๊ะ แป๊ะ อ๋อเขาบอกว่า ให้มาเปลี่ยนบรรยากาศเฮ้ยเดี๋ยวดินร่วงใส่ลูกพี่เฮ้ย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  หัวหน้าจุฬา เดี๋ยวผมแบบ ขึ้นไม่ได้นะ เฮ้ย โห สงสัย <laughs> เก็บกด ไม่ได้แกล้งหลายวัน วันนี้ โดนหัวหน้าจรวยแกล้งเลยโอ้ หัวหน้าจรวยครับ ดดีไม่ใช่ล่วงใส่หัวข่อย มันอันตราย แหมถือว่าขึ้นไม่ได้นะถ้าหัวหน้าจรวยไม่เอาเราขึ้นเนี่ย อ๋อเขาบอกว่าให้ ลงมาดูว่าอ๋อความลึกประมาณเท่านี้เขาว่างั้น ประมาณนี่แหละขุดลึกประมาณนี้ <laughs> โอ้โหโดนหัวหน้าจรวยเล่นงานแล้วงานเนี่ย เฮ้ยรองเท้า โอ้โห สงสัยว่ายังไม่มีใครให้แกล้งนะคน เจอแกล้งเลยงานนี้ หัวหน้าจรวยให้มารีวิวรอบข้างครับรอบด้านล่าง <coughs> เจ๊ เจ๊ เอาน้ำมาส่งด้วย หัวหน้าจรวย มาเอาขึ้นก่อนดิ หุ่นนี่ก็ลึกพอสมควรครับเฮ้ยลูกเพ่โอ้โห โอ้โห โอ้ย ลูกเพ่ ผมขอโทษ ผมขอโทษ <laughs> เอาแล้วโดนหัวหน้าจรวยแล้วงานเนี่ย ผมขอโทษ ผมจะไม่มาเข้าใกล้อีกแล้ว เฮ้ยน้ำมันอะไรอ่ะ ผมขอโทษ ผมจะไม่มาเข้าใกล้หัวหน้าจรวยอีกแล้วครับ หัวหน้าจรวยบอกนี่แหละอยากมาเกะกะจัดให้เลย โอ้โหแล้วเราจะขึ้นไปยังไงเนี่ย นี่แหละเขาเรียกว่าอยู่ใกล้ไม่ได้ครับถ้าอยู่ใกล้เป็นโดนครับ เก็บกดมานาน ไม่ได้แกล้งกันหลายวัน วันนี้ขอหน่อยสักนะ <laughs> หัวหน้าจรวย โอ้เมาขึ้น เจ้าต้องเอาค่อยขึ้นได้หัวหน้าจรวยค่อยจะขึ้นจังไหน แกเริ่มตัดลงตัดลงเรื่อยๆแล้วเนี่ย แหมถือว่าโดนแกล้งสะสมใจหัวหน้าจรวยเลยกาแฟก็ให้แล้วนะซื้อกาแฟมาฝากด้วยนี่ แหมตักเราขึ้นมาลงมาเลย นี่แหละเขาบอกว่าเปลี่ยนบรรยากาศการถ่ายให้ FC ได้ดูพี่น้อง แล้วผมจะขึ้นทางไหนล่ะเทียนเนี่ย ไอ้ตายสิ เฮ้ยลูกพี่เอ้ยเฮ้ย ลูกพี่อย่า ลูกพี่ ลูกพี่ โอ้ยลูกพี่ โอ้โห ล่มสิฮัก โอ้โหผมเดินขึ้นมามันเดินขึ้นไปไม่ได้แล้ว เย้มาช่วยผมหน่อย ไหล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  เนี่ยมีการหยอกย้อแข่งขัน <laughs> ถูกแปะ พี่ครับ มาผมขึ้นน้อย เขาบอกว่าให้รีวิวด้านล่างนะ ว่าเป็นการทำยังไง อยู่มุมด้านล่างครับ ไม่ติดปีกมานี่ สบายเลยงานนี้ โอ้โหนะจุโรยเอาผมขึ้นเถอะ มันอบอ้าวซะเหลือเกินนี่นะ นะจุโรยมาเอาขึ้นก่อน หัวหน้าจุโรยใจร้าย ใจร้ายกับเรามากเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกพี่ พี่ ทำอะไรเนี่ย <laughs> แล้วผมจะหลบไปยังไงเนี่ยเอา <laughs> นี่ครับน้องมาดูให้ดูวิธีการแต่งด้านล่าง ว่าแต่งยังไง เอาไว้ให้ผมขึ้นได้ด้วยลูกพี่ โอ้จอมลงทุนครับ ว่าจะพา FC พามาอยู่ใกล้ๆหัวหน้าจรวยซะหน่อย นึกว่าหัวหน้าจรวยไม่กล้าแกล้งเพราะไม่เห็นแกล้งหลายวันแล้ว วันนี้ก็เลยจัดหนักเลยโอ้ หัวหน้าจรวย ไปโอเคครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผม ไว้เป็นกำลังใจให้เอ็กดัมซิ่งด้วยคลิปนี้ครับ